ในเทศกาลที่หลายๆคนครับจะมารวมตัวกันแล้วก็แกะของขวัญกันเนี่ยหนึ่งในนั้นก็คือเทศกาลคริสต์มาสครับหลายๆครอบครัวเนี่ยก็จะมารวมกันมานั่งด้วยกันหน้าเตาผิงใช่ไหมครับแล้วก็มาแกะของขวัญกัน แต่เรื่องราวในวันนี้ที่พี่แฮมจะเล่าเนี่ยมันกลับเป็นเหตุการณ์การแกะของขวัญที่น่าสยดสยองที่สุดครั้งหนึ่งที่เคยเกิดขึ้นครับแต่เรื่องราวทั้งหมดนั้นจะเป็นอย่างไรมาติดตามชมได้ใน File Not Found episode นี้พร้อมกันเลยครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ File Not Found Podcast วันนี้คุณอยู่กับผมแฮม ธัชพลเช่นเคยนะครับหากเพื่อนๆฟัง File Not Found มาหลายๆตอนเนี่ยจะรู้เลยว่าหนึ่งในปัจจัยหรือว่าหนึ่งในสิ่งสำคัญของชีวิตมนุษย์ที่พี่แฮมย้ำเตือนมาตลอดก็คือเรื่องราวของครอบครัวใช่ไหมครับเพราะว่าส่วนตัวเนาะพี่แฮมรู้สึกว่าครอบครัวคือรากฐานของชีวิตเลยครับถ้าเราเกิดมาในครอบครัวที่ได้รับทั้งความรักความอบอุ่นคุณพ่อคุณแม่เนี่ยมีเวลาให้กับเราเนี่ยพี่แฮมก็เชื่อว่าคุณภาพของเด็กที่โตมาเนี่ยก็น่าจะดีใช่ไหมครับน่าจะกลายเป็นคนดีของสังคมได้แต่พี่แฮมไม่ได้หมายถึงว่าใครที่ไม่ได้รับความรักไม่ได้รับความอบอุ่นจะกลายเป็นคนไม่ดีไปหมดเนาะหลายๆอย่างครับมันก็จะรวมกันแหละจนกระทั่งหล่อหลอมคนนั้นกลายเป็นผู้ใหญ่สักคนหนึ่งแต่ว่าอย่างที่พี่แฮมบอกไปว่าเด็กอะครับที่เกิดมาเนี่ยเขาลืมตามองโลกออกมาเนี่ยเขาไม่มีใครเลยครับนอกจากครอบครัวของเขาเองและนี่ครับคือเรื่องราวอีกหนึ่งเรื่องราวที่พี่แฮมอยากจะมาย้ำเตือนถึงความสำคัญและก็ความสัมพันธ์ของคนในครอบครัวรวมไปถึงเรื่องราวของความรุนแรงที่เกิดขึ้นในครอบครัวด้วยครับดังนั้นก่อนที่จะไปเล่าก็ต้องพูดเหมือนเดิมทุกครั้งว่า File Not Found ไม่สนับสนุนความรุนแรงทุกประเภททุกเรื่องที่นำมาเล่าอยากให้ฟังไว้เป็นแนวทางในการป้องกันตัวเองแล้วมาถอดบทเรียนจากอดีตที่มันเลวร้ายไม่ให้เกิดกับเราแล้วก็คนที่เรารักครับน้องๆอายุต่ำกว่าสิบแปดปีตอนนี้พี่แอมคิดว่าค่อนข้างน่ากลัวนะครับไม่แน่ใจว่าทีมงานจะให้เต็มหลอดหรือเปล่าแต่พี่แอมว่าไม่เต็มก็เกือบๆเต็มครับเพราะว่าเหตุการณ์เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมี vision นะครับหรือว่ามีภาพที่เราจินตนาการแล้วอาจจะค่อนข้างน่ากลัวมากๆดังนั้นถ้าเกิดน้องๆอยากจะฟังเนี่ยอย่าลืมชวนคุณพ่อคุณแม่มาฟังด้วยกันนะครับเอาล่ะถ้าเกิดพร้อมกันแล้วมาฟังเรื่องราวในวันนี้กันเลยดีกว่าเรื่องราวนี้ครับเราย้อนกลับไปไกลนิดนึงไปในปี สอง องพันสิบเอ็ด ครับที่เมืองที่ชื่อว่าแอนนาไฮม์นะครับใน Orange County รัฐแคลิฟอร์เนียโดยพี่แฮมเนี่ยจะต้องพาทุกคนไปรู้จักกับครอบครัวครับเป็นครอบครัวหนึ่งเริ่มจากคนหลักก่อนก็คือคุณแม่ของครอบครัวครับเธอมีชื่อว่าซาเซลเพรสตันวอลเลสครับส่วนสามีของเธอเนี่ยเป็นคุณพ่อนะของครอบครัวมีชื่อว่าวิลเลียมวอลเลสโดยซาเซลเนี่ยเธอมีอายุ ยี่สิบหก ปีครับส่วนสามีของเธอวิลเลียมเนี่ยมีอายุ สามสิบเก้า ปีนอกจากนั้นยังมีเด็กๆในบ้านด้วยเด็กๆในบ้านเนี่ยก็จะมีลูกของซาเซลครับแล้วก็ลูกของวิลเลียมซึ่งน้องเนี่ยก็เพิ่งคลอดเนาะเกิดออกมาได้ไม่นานเท่านั้นเองนอกจากลูกของทั้งคู่แล้วเอาจริงๆเนี่ยซาเซลเธอเคยแต่งงานมาก่อนครับเธอมีสามีแล้วก็หย่าร้างกันไปดังนั้นเธอมีลูกติดมาอีกสองคนครับซึ่งลูกติดเนี่ยมีสองคนที่ว่าไปเนี่ยก็คือเป็นน้องอายุสามขวบแล้วก็อายุแปดขวบซึ่งเป็นลูกสาวทั้งคู่เลยโดยช่วงปีที่เกิดเหตุครับคือตอนนั้นเนี่ยซาเซลคนที่เป็นคุณแม่เธอตัดสินใจที่จะไปลงเรียนหนังสือครับซึ่งเอาจริงๆอายุ ยี่สิบหก หรืออายุเท่าไหร่เนี่ยไม่มีใครแก่เกินเรียนใช่ไหมครับแต่ว่าซาเซลเนี่ยเธอตัดสินใจที่จะไปเข้าเรียนเหมือนลักษณะหลักสูตรเทียบกับมหาวิทยาลัยครับโดยสาขาที่เธอไปเรียนเนี่ยเขาเรียกว่ามีความฝันแล้วกันมีความมุ่งมั่นว่าเธออยากจะจบออกมามีความรู้มีความสามารถที่จะกลายมาเป็นที่ปรึกษาได้รู้ไหมครับว่าที่ปรึกษาด้านไหนสิ่งที่ซาเซลอยากจะเป็นก็คือที่ปรึกษาด้านความรุนแรงในครอบครัวครับเหตุผลเพราะว่าตัวเธอเองเนี่ยอยากจะมีความสามารถในการแนะนำให้คนที่ต้องทนทุกข์ทรมานกับความสัมพันธ์ที่มัน toxic เต็มไปด้วยความรุนแรงมีการ abusive ในครอบครัวเต็มไปด้วยการทารุณกรรมเนี่ยสามารถมีทางออกได้ครับเธอสามารถที่จะช่วยเหลือคนเหล่านั้นได้ซาเซลเธอรู้สึกว่าที่ปรึกษาลักษณะเนี้ยยังมีไม่เยอะครับแต่เอาจริงๆแล้วมีความสำคัญมากๆเลยใช่ไหมครับอย่างที่แม่บอกไปว่าครอบครัวเนี่ยสำคัญแต่ที่ปรึกษาในการแก้ปัญหาครอบครัวเนี่ยกลับมีบุคลากรในสายเนี่ยน้อยมากๆซาเซลเธอเลยมีแบบ จุดมุ่งหมายในใจเธออยากจะเป็นคนคนนั้นให้ได้ และต้องบอกว่าอีกหนึ่งเหตุผลหลักมากๆเลย เพราะว่าเธอก็คือหนึ่งในเหยื่อครับเธอเป็นหนึ่งในเหยื่อของความรุนแรงในครอบครัวเธอเนี่ยอยู่ในชีวิตการแต่งงานที่มันเต็มไปด้วยความรุนแรงครับเต็มไปด้วยการทารุณกรรม นั่นก็คือสามีของเธอที่ชื่อว่าวิลเลียมนั่นเองเขามักจะทำร้ายร่างกายเธอเนี่ยเป็นประจำเลยครับเรียกว่าซ้อมกันเป็นกระสอบทรายและมันเคยรุนแรงถึงขนาดที่วิลเลียมเนี่ยทำร้ายร่างกายซาเซลจนกระทั่งเรื่องเนี่ยไปถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจครับแล้ววิลเลียมเนี่ยก็ต้องติดคุกติดตารางกันเลยทีเดียวมีอยู่ครั้งหนึ่งครับอันนี้เป็นปากคำของญาติเนาะญาติของซาเซลที่เขามาเยี่ยมซาเซลที่บ้านเนี่ยเขาบอกว่าตอนนั้นเนี่ยย้อนกลับไปซาเซลเธอกำลังตั้งครรภ์ครับเธอมีลูกติดสองคนใช่ไหมแล้วเธอมีลูกกับวิลเลียมหนึ่งคนลูกคนนั้นยังอยู่ในท้องครับเธอตั้งครรภ์อยู่ ตอนนั้นเนี่ยญาติไปหาเนี่ยเห็นว่าซาเซลเนี่ยเดินแบบเหมือนคนเมาครับเดินเตะเตร่อยู่ตามถนนโซซัสโซเซดูมึนๆและสาเหตุนะพอไปถามจริงๆว่าเฮ้ยซาเซลเธอเป็นอะไรอ่ะปรากฏว่าเธอเพิ่งโดนสามีที่ชื่อว่าวิลเลียมคนนี้แหละครับทำร้ายโดยการ ตบศีรษะครับอย่างรุนแรง ย้ำว่าเธอท้องอยู่นะครับแล้วก็ตบจนกระทั่งเธอนี่เดินแบบโซซัสโซเซกันเลยทีเดียวแต่ต้องบอกว่าแม้จะเป็นแบบนั้นเนี่ยตัวซาเซลเธอก็รักวิลเลียมเป็นอย่างมากครับเธอรักสามีคนนี้มากๆเธอเนี่ยไม่อยากที่จะจบชีวิตคู่นะเธอไม่อยากที่จะหย่าร้างและทำให้ลูกๆของเธอเนี่ยกลายเป็นเด็กที่ไม่มีคุณพ่อดังนั้นแล้วใน Facebook ของเธอในโซเชียลมีเดียของเธอเนี่ยเธอมักจะแสดงความรักต่อวิลเลียมเสมอครับมีการโพสต์ทั้งรูปภาพทั้งข้อความที่แสดงความรักต่อสามีคนนี้อย่างในรูปโปรไฟล์ของเธอก็จะเป็นรูปแบบเธอกำลังจูบกับวิลเลียมเลยครับพร้อมกับมีคำบรรยายว่า Love Burst for Life ครับซึ่งคำว่า Love Burst นะครับเพื่อนๆมันเป็น idiom เนาะมันก็เป็นความหมายว่าคู่สามีภรรยาที่แบบรักกันมากๆแสดงความรักกันได้อย่างเอ่อเปิดเผยครับแล้วก็มีความห่วงใยกันซึ่ง Love Burst for Life ก็ประมาณว่าเดี๋ยวเราจะรักกันไปจนตายเลยอะไรประมาณนี้ก็เป็นการพรรณนาถึงความรักที่มีต่อกันนะครับเวลาก็ผ่านไปแบบนั้นครับซาเซลก็โดนซ้อมบ้างเดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ร้ายครับอยู่แบบนั้นจนกระทั่งในวันคริสต์มาสอีฟของปี สองพันสิบเอ็ด ครับตอนนั้นเนี่ยเป็นจังหวะที่วิลเลียมเนี่ยเขาเพิ่งซ้อมภรรยาไปติดคุกใช่ไหมแล้วก็ออกมาจากคุกพอดีพอดีครับซึ่งมันก็จะเป็นช่วงที่เขาเนี่ยจริงๆเขาติดไปตั้งแต่ฤดูร้อนละเพิ่งมาออกมาได้ตอนคริสต์มาสอีฟพอออกมาได้เนี่ยซาเซลก็ดีใจมากครับแม้ว่าความผิดนั้นจะเกิดจากการซ้อมเธอก็ตามเธอก็ welcome back ครับต้อนรับสามีอย่างอบอุ่นแล้วก็ชวนสามีครับชวนกันไปสองคนเนี่ยไปร่วมงานปาร์ตี้ที่บ้านของเพื่อนบ้านทันทีครับเหมือนเป็นการแบบอ่า coming home ครับกลับมาจากคุกก็ไปฉลองกันหน่อย อย่างไรก็ตามหลังจากที่ปาร์ตี้จบลง ทั้งคู่ก็เดินกลับเข้าอพาร์ตเมนต์ของตัวเองใช่ไหมครับปรากฏว่าเพื่อนที่อยู่ห้องติดกันเพื่อนบ้านที่อยู่ห้องติดกันเนี่ยก็ได้ยินเสียงแบบโหคนทะเลาะกันซึ่งมันเป็นการทะเลาะกันที่แบบดุเดือดมากๆครับแล้วก็รุนแรงเสียงดังมากๆไม่กี่นาทีต่อมาเนี่ยเพื่อนบ้านคนนี้ก็เลยเป็นห่วงเนาะไปชะโงกหน้าดูที่หน้าต่างปรากฏว่าสิ่งที่เขาเห็นก็คือเขาเห็นลักษณะเหมือนวิลเลียมเนี่ยกำลังลากคนคนหนึ่งครับที่นอนแน่นิ่งอยู่ที่แถวแถวพื้นประตูเนี่ยกลับเข้าไปในห้อง ซึ่งเอาจริงๆเนี่ยเทียบต้องบอกว่าสถานที่ที่ทั้งสองคนอยู่มันอาจจะไม่ใช่สถานที่ที่มีสภาพแวดล้อมที่ดีมากนักครับดังนั้นแล้วเนี่ยสิ่งที่เห็นเนี่ยมักจะเป็นประจำเลยเนาะหลายๆคนบอกว่าอยู่ในแฟลตหรืออยู่ในอพาร์ตเมนต์ที่มีคนที่อาจจะสภาพแวดล้อมไม่ได้ดีมากก็จะมีการทะเลาะกันใช่ไหมครับมีคนที่เมาแล้วก็นอนอยู่ตามพื้นมีการอะไรแบบนี้อยู่บ่อยๆเช่นเดียวกันกับสภาพแวดล้อมของอพาร์ตเมนต์ของวิลเลียมกับซาเซลครับพอเพื่อนบ้านมองออกไปอย่างเงี้ยเขาก็คิดว่าอะไร สงสัยเมานะเขาไม่ได้คิดอะไรไปมากกว่านั้นก็คิดว่าอ่ะคงเป็นคนเมาครับแล้วก็ไอ้วิลเลียมก็คงลากเพื่อนคนเนี้ยเข้าไปพักผ่อนในห้องดังนั้นแล้วครับพอคิดแบบนั้นเพื่อนเพื่อนบ้านคนนี้ก็ไม่ได้โทรหาเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือว่าไม่ได้ทำอะไร พอเข้าไปในห้องได้สักพักหนึ่งเพื่อนบ้านคนนี้ก็แบบอ้าวเสียงทะเลาะกลับมาดังอีกแล้วเพราะตอนแรกดังแล้วก็เงียบไปใช่ไหมไปชะโงกหน้าต่างเห็นลากเข้าไปในห้องอ่ะคราวนี้กลับมาดังอีกครั้งหนึ่งตอนนั้นต้องบอกว่าถ้าตัดภาพกลับเข้าไปในห้องอพาร์ตเมนต์ของซาเซลกับวิลเลียมเนี่ยซาเซลเธอพยายามที่จะหลบหนีออกมาครับหลบหนีออกจากอพาร์ตเมนต์แต่ว่าวิลเลียมเนี่ยก็ตามไปตะครุบเธอกลับมาได้ทุกครั้งแล้วก็ลากเธอครับกลับมาในห้องแบบนี้ตลอดนะครับและการโต้เถียงเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันก็ทวีความรุนแรงขึ้นมามากๆไม่รู้ว่าโหเพิ่งกลับมาจากคุกอัดอั้นอะไรหรือเปล่านะครับทะเลาะกันรุนแรงแล้วก็แน่นอนพอปากเนี่ยมันถึงขีดสุดก็เริ่มที่จะเป็นมือเป็นเท้าใช่ไหมครับก็เริ่มมีการลงไม้ลงมือกันสุดท้ายเนี่ยต้องบอกว่าวิลเลียมเนี่ยจับซาเซลเนี่ยโยนฟาดกับโต๊ะกระจกครับจนกระทั่งกระจกเนี่ยมันแตกแบบละเอียดเลยนะครับตามคำบอกเล่าของหนึ่งในพยานซึ่งพี่แฮมเศร้ามากๆเลยที่คนนี้จะต้องมาเป็นพยานก็คือลูกสาวคนโตของซาเซลครับน้องอายุแปดขวบใช่ไหมถ้าจำกันได้น้องก็ยังอยู่ในห้องครับแล้วน้องต้องเห็นเหตุการณ์เหล่านั้นน้องเล่าให้ฟังว่าตอนนั้นเนี่ยหลังจากที่คุณพ่อเนี่ยทุ่มคุณแม่ลงบนโต๊ะกระจกจนแตกเนี่ยเธอก็เข้าไปช่วยคุณแม่ครับซึ่งตอนนั้นนะวิลเลียมเนี่ยก็พอทุบแตกเสร็จก็อุ้มอุ้มซาเซลเนี่ยไปโยนไว้ในห้องน้ำเธอวิ่งไปหาคุณแม่ในห้องน้ำและสิ่งที่เธอทำก็คือการช่วยดึงเศษแก้วอะครับเพื่อนๆที่มันปักติดอยู่ตามร่างของซาเซลนะคุณแม่ของเธอ เด็กแปดขวบต้องมาทำอะไรแบบนี้พี่แฮมคิดแล้วเศร้ามากๆน้องหลายๆคนยังอยู่ปสามปสี่ใช่ไหมครับน่าจะนั่งดูการ์ตูนเล่นเกมกับคุณพ่อคุณแม่หรือว่าทำอะไรที่มันมากกว่าการที่ มานั่งดึงเศษแก้วให้คุณแม่ คิดแล้วเศร้าจริงๆนะครับนอกจากนี้เนี่ยน้องครับก็ยังเป็นพยานที่มาให้การในภายหลังว่าเธอเนี่ยก็เห็นว่าคุณแม่เนี่ยมีบาดแผลครับที่ศีรษะเนี่ยรุนแรงมากๆโดยเด็กอะครับเขาก็ประเมินจากการที่เห็นว่าเลือดเนี่ยมันออกเยอะแหละครับน้องไม่รู้หรอกน้องน้องไม่ได้ไปดูบาดแผลแต่น้องเห็นว่าเลือดเนี่ยมันทะลักออกมาจากหัวคุณแม่เลยซึ่งเจ้าหน้าที่ก็มาคาดการณ์ครับจากสิ่งที่เด็กบรรยายว่าเธอคนนี้ก็คือซาเซลเนี่ยน่าจะได้รับการกระทบกระเทือนบริเวณศีรษะอย่างรุนแรงนั่นเองต้องบอกว่านี่เป็นเพียงแค่หนึ่งในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับเหตุการณ์นี้มันเกิดซ้ำแล้วซ้ำอีกในอีกวันหนึ่งก็เกิดขึ้นอีกครับแล้วก็วนเวียนแบบนี้ ที่น่าเศร้าก็คือเด็กๆในบ้านครับต้องมารับรู้แล้วก็มาเห็นภาพของความรุนแรงแบบนี้จนชินตา เด็กๆเนี่ยต้องบอกว่าเขาไม่ได้ไม่รู้สึกรู้สานะครับต่อให้เป็นเด็กเขาก็เป็นคนเขารู้สึกเศร้าครับตอนหลังเนี่ยตำรวจก็ไปถามน้องๆทุกคนรู้สึกเศร้าใจที่เห็นคุณแม่เนี่ยถูกวิลเลียมเนี่ยทุบตีเหมือนเป็นสิ่งของ วิลเลียมพยายามจะบอกกับทุกคนครับพยายามจะหลอกเด็กๆแหละพูดง่ายๆพยายามจะบอกว่าไม่ต้องห่วงคุณแม่เนี่ยเขาแข็งแรงมากเลยนะเขาสามารถที่จะซ่อมแซมตัวเองได้เดี๋ยวก็รักษาบาดแผลตัวเองขึ้นมาอยากให้ลูกๆเนี่ยให้อภัยพ่อนะพ่อทำไปเนี่ยเดี๋ยวสุดท้ายแม่ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวแม่ก็หาย สุดท้ายมันก็เลยดำเนินแบบนั้นครับเด็กไม่รู้หรอกครับว่าเขาจะต้องแก้ปัญหานี้อย่างไรโตสุดคือแค่แปดขวบเท่านั้นทุกอย่างมันก็เลยถูกดำเนินไปแบบติดลูปครับเพื่อนๆอยู่ในวัฏจักรที่มันเลวร้ายมากๆแบบนี้เช่นเคยและดูเหมือนมันจะไม่มีวันรู้จบครับในตอนนั้นเนี่ยอย่างที่บอกไปเนาะความรุนแรงพอไม่มีใครไปเบรกมันเนี่ย กราฟมันจะขึ้นครับจากรุนแรงแค่นี้มันก็จะมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆวิลเลียมเองก็ไม่รู้ตัวครับเขารู้แค่ว่าเฮ้ยทำแบบนี้ก็ไม่เป็นไรนี่ทำแรงขึ้นก็ไม่เป็นไรสุดท้ายเขาก้าวข้ามครับ เส้นบางๆเนาะระหว่างความรุนแรงกับการก่ออาชญากรรมลักษณะการฆาตกรรมครับเขาก้าวข้ามเส้นไปจากข้อมูลตรงนี้ต้องบอกว่ามันไม่ได้มีความชัดเจนนะครับว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นในคืนวันที่ยี่สิบสี่ธันวาคมหรือเช้าตรู่วันที่ยี่สิบห้าธันวาคมกันแน่ แต่ที่แน่ๆไม่ว่าจะเป็นยี่สิบสี่ธันวาหรือยี่สิบห้าธันวามันคือวันอะไรครับมันคือวันที่หลายๆคนรอคอยโดยเฉพาะชาวตะวันตกใช่ไหมครับนั่นก็คือวันคริสต์มาสนั่นเองแต่ของขวัญที่วิลเลียมมอบให้กับซาเซลภรรยาของเขาในวันนั้นมันคือการดึงเธอเข้าสู่วัฏจักรแห่งความรุนแรงและมันเป็นความรุนแรงที่ทำให้ซาเซล จากโลกนี้ไปครับ ไม่ได้มีการระบุว่าเหตุการณ์เกิดอะไรขึ้นแต่มันเป็นการลักษณะทำร้ายร่างกายจนกระทั่งซาเซลเนี่ยเสียชีวิตไปเลยในตอนนั้นไม่ใช่ว่าวิลเลียมไม่รู้นะครับเขารู้อยู่แก่ใจว่าเขาซ้อมภรรยาของเขาจนตายไปเรียบร้อยแล้วจากอาการบาดเจ็บแล้วครับแต่ว่าเด็กๆในบ้านทั้งสามคนเนี่ย เด็กๆไม่รู้เรื่องเลยครับเด็กๆยังนอนหลับกันอยู่ คราวนี้ผ่านไปจนถึงตอนเช้า เด็กก็ต้องตื่นใช่ไหมตื่นขึ้นมาในวันคริสต์มาสแน่นอนว่าเด็กๆทุกคนคาดหวังครับว่าจะตื่นขึ้นมาแล้วก็ได้รับของขวัญได้แกะของขวัญเฉลิมฉลองกับครอบครัวในวันพิเศษวันนี้วิลเลียมก็คิดแผนครับว่าเขาจะแก้สถานการณ์ยังไงเพราะตอนนี้แม่ของเด็กๆตายไปเรียบร้อยแล้วเขาสังหารไปแล้วแต่เขาต้องการที่จะรอดพ้นความผิดได้เขาก็วางแผนขึ้นมาและอาศัยเด็กๆนี่แหละครับให้เป็นประโยชน์เริ่มต้นเนี่ยวิลเลียมต้องไปทำให้เด็กๆรู้ก่อนว่าซาเซลเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วหรือว่าตายไปแล้วนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเด็กๆรู้ว่าแม่ตายไปแล้วเด็กๆก็ต้องรู้อยู่แล้วว่าพ่อเป็นคนฆ่าใช่ไหมเขาก็เลยพยายามที่จะโยนความผิดไปให้ซาเซล พอเด็กๆตื่นมาปุ๊บวิลเลียมก็เริ่มสร้างเรื่องโกหกเลยก็ไปบอกลูกๆทุกคนว่าลูกรู้ไหมเนี่ยแม่เนี่ยโหเมื่อคืนเมาหนักมากเลยนะพ่อเนี่ยพยายามจะอุ้มพยายามจะปลุกขึ้นมาแต่แม่เนี่ยสลบเหมือดเลยยังไม่ยอมตื่นเลยเนี่ยยังนอนอยู่ในห้องเนี่ยรู้ไหม ถ้าเกิดคริสต์มาสของเราจะพังเนี่ยโทษแม่นะ แม่ไม่ได้เรื่องเอาแต่เมาอ่ะโยนความผิดไปให้ซาเซลแล้วหนึ่งกลุ่มใช่ไหมครับคนเรามันเมานอนยังไงก็ต้องตื่นขึ้นมาเฉลิมฉลองใช่ไหมครับวิลเลียมก็คิดต่อว่าเฮ้ยอ่ะแผนต่อไปแผนแรกลูกตื่นขึ้นมาไม่เห็นแม่บอกแม่เมาแล้วหลับไล่ลูกไปครับอาไปอาบน้ำแต่งตัวกินข้าวเช้าเดี๋ยวเรามาแกะของขวัญกันในระหว่างที่เด็กทำภารกิจเหล่านั้นครับเด็กๆก็ไปจัดการตัวเองวิลเลียมก็คิดแผนต่อมาเขาก็ไปยกร่างของซาเซลครับเข้ามาที่ห้องนั่งเล่นหลังจากนั้นก็ไปเอาแว่นตากันแดดครับเพื่อนๆแล้วก็มาใส่ให้ซาเซลเพราะว่าจะได้ไม่เห็นดวงตาไงเพราะว่าดวงตาของคนที่เสียชีวิตก็จะไม่มีการกระพริบหรือว่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับใส่แว่นตาดำเลยหลังจากนั้นก็จัดท่าทางของเธอครับให้เหมือนกับเธอเนี่ยนั่งอยู่บนโซฟาเหมือนกับเธอกำลังมีชีวิตอยู่ก็จัดท่าทางให้เหมือนมีชีวิตมากที่สุดพอพร้อมแล้วครับศพของซาเซลในสภาพที่นั่งอยู่บนโซฟาเรียบร้อยพร้อมกับใส่แว่นตาดำก็พร้อมที่จะต้อนรับลูกๆทุกคน วิลเลียมก็เรียกลูกเข้ามาบอกอ่ะลูกพร้อมแล้วแม่พร้อมแล้วพร้อมแม่มานั่งอยู่ที่โซฟาแล้วลูกที่ไม่รู้เรื่องรู้ราวครับกลายเป็นพยานที่ยืนยันความบริสุทธิ์ของวิลเลียมทันทีเพราะตอนนั้นเด็กๆเนี่ยก็คิดว่าคุณแม่ยังมีชีวิตอยู่ใช่ไหมครับตอนนั้นทุกคนก็สนุกสนานครับโอ้โหพูดคุยแกะของขวัญกันคิดภาพมันน่าเศร้าเหมือนกันนะคือเด็กๆแกะของขวัญหัวเราะกันโดยที่ไม่รู้เลยว่าพวกเขากำลังทำต่อหน้าศพของคุณแม่ตัวเองจนกระทั่งแกะของขวัญกันเสร็จครับพูดคุยกันเสร็จอย่างสนุกสนานลูกสาวคนโตของซาเซลเนี่ยก็เดินไปหาคุณแม่เพราะรู้สึกว่าเฮ้ยวันนี้คุณแม่นิ่งมากๆเลยคุณแม่ไม่พูดอะไรเลยเอาแต่นั่งมองเด็กๆอย่างเดียวก็เข้าไปจับตัวคุณแม่ก็เอ๊ะทำไมแม่ตัวเย็นขนาดนี้เธอก็เลยเดินไปถามวิลเลียมครับคนที่เป็นพ่อบอกพ่อแม่ตัวเย็นมากเลยเนี่ยแล้วแม่ก็ไม่ขยับเลย วิลเลียมก็ตกใจครับบอกเอาตายแล้วเดี๋ยวแผนแตกก็เลยรีบกระชากลูกออกมาครับแล้วบอกว่าเฮ้ยไม่ต้องเป็นห่วง ใจเย็นๆลูกแม่ไม่สบายเดี๋ยวพ่อโทรหารถพยาบาลให้เอง นะลูกออกไปไกลๆแม่ก่อนแล้วก็ย้ำครับพยายามที่จะกรอกหูเด็กว่าแม่เมาที่แม่เป็นแบบนี้เพราะแม่เมามาพ่อก็ไม่รู้เหมือนกันแม่อาจจะไปล้มอะไรมาหรือเปล่าไม่สบายแม่เมานะลูกจำไว้ วิลเลียมก็โทรไปหารถพยาบาลครับซึ่งตอนนั้นเป็นเวลาประมาณเก้าโมงเช้าด้วยน้ำเสียงที่ต้องบอกว่าปกติมากๆครับเนียนมากๆเขาก็บอกกับเจ้าหน้าที่ว่าภรรยาของผมเนี่ยต้องการความช่วยเหลือทางด้านการแพทย์รีบมาที่บ้านหน่อยนะครับไม่นานนะครับรถพยาบาลก็ขับมานะมาจอดที่หน้าอพาร์ตเมนต์ของทั้งคู่นะครับแล้วก็มีการเข้ามาตรวจสอบ ตอนแรกเนี่ยหน่วยพยาบาลเข้าไปเขาก็งงครับเพราะว่าเขาเห็นซาเซลเนี่ยนั่งนิ่งๆอยู่ที่โซฟาใช่ไหม ไม่เหมือนคนป่วยเลยแถมยังใส่แว่นตากันแดดครับซึ่งเจ้าหน้าที่ก็งงว่าเอ้าอยู่ในห้องตอนกลางวันจะใส่แว่นตากันแดดทำไมมันดูแปลกมากๆทันใดนั้นครับเจ้าหน้าที่ก็เดินเข้าไปที่ตัวซาเซล แล้วพอจับร่างของซาเซลเท่านั้นเจ้าหน้าที่ไม่ใช่เด็กครับเขารู้ได้ทันทีว่าซาเซลเสียชีวิตไปเรียบร้อยแล้ว ในตอนนั้นวิลเลียมแน่นอนว่าเขาก็พยายามที่จะดิ้นรนครับแล้วก็หาข้อแก้ตัวทันทีเขาพยายามจะโบ้ยความผิดให้กับซาเซลครับเขาบอกเฮ้ยเขาไม่รู้เรื่องอะไรนะเมื่อกี้ยังนั่งดีๆอยู่เลยเธอน่าจะไปประสบอุบัติเหตุมาแหละแล้วอาการทางสมองมันเพิ่งกำเริบหรือเปล่าพยายามที่จะโบ้ยไปที่ความผิดของซาเซลทั้งหมดครับแต่ต้องบอกว่าพยาบาลไม่ได้โง่ครับไม่ได้ไร้เดียงสาเนาะเขาไม่ได้เชื่อเรื่องราวที่วิลเลียมเนี่ยหลอกมาเลยแม้แต่น้อยและคราวนี้คนที่จะเข้ามาคนต่อไปก็คือเจ้าหน้าที่ตำรวจครับหน่วยพยาบาลก็ติดต่อตำรวจเข้ามา พอตำรวจมาถึงแน่นอนว่าวิลเลียมก็ถูกจับกุมทันทีแผนของเขาหลอกลูกๆได้ครับหลอกเด็กๆได้แต่หลอกเจ้าหน้าที่ไม่ได้อย่างแน่นอน หลังถูกจับกุมเนี่ยวิลเลียมก็ต้องไปถูกคุมขังใช่ไหมครับแล้วก็มีการสอบปากคำก่อนที่จะมีการดำเนินพิจารณาคดีในชั้นศาลในตอนนั้นเนี่ยวิลเลียมถูกตั้งวงเงินประกันไว้ด้วยครับสูงถึงหนึ่งล้านเหรียญสหรัฐอเมริกาซึ่งแน่นอนว่าไม่มีใครมาจ่ายเงินให้เขาซึ่งทางทนายของวิลเลียมเนี่ยวิลเลียมเขามีทนายด้วยนะก็พยายามอ้างว่า เฮ้ยทั้งหมดเนี่ยมันเป็นอุบัติเหตุของซาเซลที่เกิดมาก่อนหน้านี้วิลเลียมเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องอะไร อย่างไรก็ตามครับหลังจากที่ตำรวจเนี่ยเขาไป รับศพของซาเซลออกมาเขาก็มีการตรวจสอบอพาร์ตเมนต์ด้วยใช่ไหมเขาต้องบอกว่าสภาพอพาร์ตเมนต์นี่ยับเยินมากๆครับแล้วก็มีคราบเลือดเนี่ยเต็มไปหมดเลยมีจุดเลือดเนี่ยเต็มอพาร์ตเมนต์ไปหมดซึ่งร่องรอยต่างๆเนี่ยมันบ่งบอกได้ถึงการทารุณกรรมครับแล้วก็ความรุนแรงในครอบครัวตลอดหลายปีที่ผ่านมายังมีอีกครับนอกจากจุดเลือดต่างๆเนี่ยที่พี่ไปหาข้อมูลมาตรงประตูครับเพื่อนๆประตูปกติมันก็เป็นปกติใช่ไหมเรียบๆปรากฏว่าประตูของอพาร์ตเมนต์นี้ครับมีอยู่บานหนึ่งเขาไม่ได้ระบุว่าบานไหนมันยุบลงไปลักษณะเหมือนกะโหลกศีรษะคนเลยครับพูดง่ายๆก็คือเจ้าหน้าที่เนี่ยเชื่อเลยว่าวิลเลียมเนี่ยน่าจะอัดกระแทกศีรษะของซาเซลเนี่ยอัดฝังลงไปในประตูเลยนะครับ ซึ่งมันน่าจะรุนแรงมากๆรวมไปถึงผนังบางส่วนด้วยครับก็มีลักษณะรอยบุบครับ เราจินตนาการออกเลยใช่ไหมว่ามันรุนแรงขนาดไหนจากร่องรอยความรุนแรงทั้งหมดครับหลักฐานทั้งหมดที่เจ้าหน้าที่ตำรวจไปเก็บมาเนี่ยแน่นอนว่ามันไม่ใช่อุบัติเหตุครับอุบัติเหตุไม่มีทางที่จะรุนแรงขนาดนี้และสิ่งที่ทนายและวิลเลียมพยายามจะกล่าวอ้างเนี่ยก็ถูกปัดตกทันที ยังมีอีกหนึ่งพยานครับที่ยืนยันได้ถึงความรุนแรงในครอบครัวก็คือเหล่าสมาชิกครับเหล่าญาติญาติของซาเซลนั่นเองได้มีการเชิญญาติของซาเซลบางคนครับขึ้นมาพูดในชั้นศาลด้วยโดยทุกคนเนี่ยที่ถูกเชิญเข้ามาก็บอกยืนยันว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกแน่ๆครับที่ซาเซลเนี่ยถูกทำร้ายโดยวิลเลียมต้องบอกว่าวิลเลียมเนี่ยเกือบจะฆ่าซาเซลหลายครั้งแล้วนะซาเซลอยู่ในอาการปางตายหลายต่อหลายครั้งและเธอก็พยายามที่จะหลบหนีออกมาหลายต่อหลายครั้งโดยเฉพาะช่วงเวลาไม่นานครับก่อนที่ซาเซลจะเสียชีวิตไปเนี่ยตอนนั้นมีการบันทึกด้วยนะมีการบันทึกว่าเธอได้ติดต่อไปยังตัวแทนของศูนย์พักพิงสตรีในพื้นที่ครับแล้วก็มีการแจ้งเรื่องความรุนแรงในครอบครัว คือต้องบอกว่าเธอเองก็พยายามอย่างหนักครับที่จะหลบหนีออกมาจากวัฏจักรหรือว่าวังวนแห่งนี้ ในขณะที่ตัววิลเลียมเองเนี่ยเขาก็มีโอกาสได้ขึ้นพูดในชั้นศาลเหมือนกันพี่แอมจับโทนมาให้แล้วกันเนาะไม่ได้เอาทุกคำพูดเขาพูดเหมือนกับว่าการที่เขาทำร้ายร่างกายภรรยาหรือการที่สามีภรรยาทะเลาะกันเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติครับในความคิดใน mindset ของวิลเลียมเนี่ยถ้าเป็นภาษาบ้านๆแบบเมืองไทยเลยก็คืออะไรครับ เฮ้ยมันเรื่องผัวเมียอย่าไปยุ่งเลย เหมือนกันครับวิลเลียมมี mindset แบบนั้นเป๊ะเลยการที่เห็นผู้หญิงผู้ชายทะเลาะกันเขาบอกเรื่องผัวเมียเรื่องธรรมดายังไงก็มีทะเลาะกันอยู่แล้วและลักษณะความคิดคำพูดแบบนี้แหละครับมันก็กลายเป็นสิ่งที่มัดตัวเขาเองว่าเขานี่แหละคือคนที่ทำร้ายร่างกายของซาเซลจนกระทั่งมันบานปลายและซาเซลต้องจากโลกนี้ไปนั่นเองในที่สุดครับในเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบเอ็ด หรือต้องบอกว่าใช้เวลาประมาณสิบปีเลยนะครับในการพิจารณาคดีนี้นับจากวันที่เกิดเหตุวิลเลียมก็ถูกตัดสินครับว่าเขาเนี่ยมีความผิดจริงฐานฆาตกรรมโดยเจตนานะครับโดยเขาเนี่ยถูกตัดสินต้องจำคุกตลอดชีวิตครับโดยเขาเนี่ยมีสิทธิ์ขออุทธรณ์ได้หลังจากที่ติดคุกไปแล้วประมาณสิบห้าปีตอนนั้นเนี่ยมีคำพูดหนึ่งครับ เป็นคุณแม่ของซาเซลเนาะก็ออกมาพูดหลังจากที่ศาลมีคำตัดสินออกมาเธอก็พูดออกมาว่า he show her no mercy let's show him no mercy ครับหรือว่าแปลเป็นไทยก็คือ เขานี่ไม่เคยเมตตาต่อตัวซาเซลเนาะลูกของเธอเลยดังนั้น เขาก็ไม่ควรได้รับความเมตตาจากใครเช่นเดียวกันครับและคดีนี้ก็ปิดตัวลงไปอย่างน่าเศร้าอีกเช่นเคยนะครับเพื่อนๆอย่างที่พี่แอมย้ำแล้วก็พูดเหมือนเดิมทุกๆครั้งครับว่าความรุนแรงในครอบครัวเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไปแล้วครับเราลืมไปเลยครับเราทิ้งความเชื่อที่ว่ามันเป็นเรื่องผัวเมีย เลิกครับเลิกคิดแบบนั้นมันเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวแล้วมันเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับชีวิตของคนนะครับทั้งหมดเลยจากสถิติที่พี่แอมไปหามาเนาะเขาบอกว่าผู้หญิงไทยเนี่ยหกคนที่แต่งงานแล้วมีคู่ครองอาจจะไม่ต้องแต่งงานก็ได้ที่มีแฟนเนี่ยหนึ่งในหกคนมีแนวโน้มว่าจะถูกทำร้ายจากคนรักครับซึ่งมันเป็นอะไรที่น่าตกใจมากๆและต้องบอกว่าการทำร้ายล่ะครับเพื่อนๆสิ่งที่เขาระบุมาเนี่ยมันไม่ใช่เป็นแค่การทำร้ายร่างกายอย่างเดียวแต่มันรวมไปถึงการทำร้ายจิตใจและการทำร้ายทางเพศด้วยนะครับหลายๆคนเนี่ยอาจจะเข้าใจผิดเนาะ ว่าเอ้ยการทำร้ายร่างกายหรือว่าปัญหาในครอบครัวเนี่ยมักจะเกิดกับครอบครัวที่มีฐานะยากจนหรือเปล่าคนรวยๆเนี่ยเขาคงไม่ทะเลาะกันไม่จริงเลยครับต้องบอกว่าปัญหาความรุนแรงในครอบครัวในตอนนี้ที่เขาไปเก็บสถิติมาเนี่ยไม่เลือกเลยครับยากดีมีจนการศึกษาเชื้อชาติศาสนาอะไรเนี่ยเกิดขึ้นได้หมดทั้งสิ้นเลยและที่สำคัญครับไม่ได้เกิดแค่กับผู้หญิงเดี๋ยวนี้ผู้ชายเนี่ยตกเป็นเหยื่อความรุนแรงในครอบครัว ไม่ได้น้อยไปกว่าผู้หญิงเลยครับ อย่างที่พี่แฮมบอกไปเนาะเขาอาจจะไม่ได้เจ็บปวดด้านร่างกาย แต่เจ็บปวดด้านจิตใจเนี่ยก็ถือว่าเป็นการทารุณกรรมที่เกิดขึ้นในครอบครัวเช่นเดียวกัน และก็ไม่ใช่แค่คู่รักชายหญิงครับ เดี๋ยวนี้เราเปิดกว้างมากขึ้นใช่ไหมครับ ในการที่จะมีความรักต่อกัน แอล จี บี ที พลัส เนี่ยชายชายหญิงหญิงเนี่ยก็มีอัตราในการเกิดทารุณกรรมในครอบครัวมากขึ้นมากขึ้น เช่นเดียวกันนะครับ ดังนั้นแล้วครับต้องบอกว่าความรุนแรงเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา และมันสามารถเกิดขึ้นกับใครก็ได้ แต่หากเกิดขึ้นแล้วหลายๆคนก็อาจจะเจอกับคำว่า สำนึกผิดแล้ว เดี๋ยวจะไม่ทำอีกแล้วนะ เป็นไง เหยื่อฟังแล้วเป็นไงครับ ใจอ่อนใช่ไหมครับ ก็รู้สึกว่าอ่ะเขาคงแบบต่อยเบ้าตาเราทีเดียว คงไม่ต่อยเราอีกละ น่าจะพอแล้ว แต่ต้องบอกว่าจากสถิติครับ ใครก็ตามที่ได้เบิกเนตรไปแล้วครับ ได้ลองทำร้ายร่างกายของเราไปแล้วเนี่ย มันจะหยุดไม่ได้ครับ เคสของวิลเลียม พี่แอมเล่าให้เพื่อนๆเห็นเลยเนาะ ถ้าไม่มีการหยุดเนี่ย มันเพิ่มมากขึ้น ทวีความรุนแรงมากขึ้น ซ้ำแล้ว ซ้ำอีกครับ ดังนั้นครับ ถ้าเกิดเรารู้สึกว่า เฮ้ย เราเคยให้โอกาสเขาแล้ว ครั้งที่หนึ่งนะ บางคนใจดีหน่อย ครั้งที่สอง เบ้าตาซ้ายก็แล้ว เบ้าตาขวาก็แล้ว หยุดเถอะครับ อย่าให้อภัยอีกเลยครับ สำหรับพี่แฮมนะ พี่แฮมไม่ได้เชียร์ให้ทุกคนเลิกรากันเนาะ แต่เราควรจะรีบหนีออกมาครับ รีบหนีออกมาจากความรุนแรงจากความสัมพันธ์ที่มันรุนแรง เพราะว่าจากสถิติและความเป็นจริงเนี่ย เราต้องยอมรับมนุษย์เนาะ แนวโน้มมันจะมากขึ้นแล้วก็บ่อยมากขึ้นเรื่อยๆ ดังนั้นใครก็ตามที่ฟังอยู่ตรงนี้ครับ ยอมรับความจริงครับเพื่อนๆ ถ้าเราเป็นหนึ่งในเหยื่อที่ตกอยู่ในความรุนแรงของครอบครัว ตกอยู่ในการใช้กำลังไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชายครับ พยายามหนีออกมาจากวงโคจรนั้นให้ได้ หรือสามารถที่จะโทรไปหาหน่วยงานต่างๆนะที่เขาพร้อมจะช่วยเหลือเราไม่ว่าจะเป็น หนึ่งเก้าหนึ่ง ก็ตามหรือว่าสายด่วน หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ ก็ตามนะครับ พี่แอมรบกวนเจ้าหน้าที่รับสายครับ แล้วก็รับเรื่องด้วยนะพี่แอมขอเป็นกระบอกเสียงเล็กๆนะครับ ถ้าเกิดใครโทรไปหาเนี่ยแสดงว่าเขามีเรื่องรบกวนพวกท่านจริงๆ ให้ความช่วยเหลือบุคคลเหล่านั้น ท่านคือคนสำคัญที่จะช่วยหยุดยั้งความรุนแรงในสังคมของเราได้นะครับ พี่แอมก็ฝากไว้สำหรับตอนนี้ละกัน สำหรับ File Not Found ครับ เราออกอากาศแบบนี้ทุกวันอังคารเหมือนเดิมไม่ว่าจะเป็น YouTube Spotify SoundCloud Podbean Apple Podcast ครับ ใครที่อยากฟังแต่เสียงเป็นแบบ Podcast เนี่ยก็เข้าไปใน Spotify กับ Apple Podcast ได้ ใครที่อยากจะพูดคุยกันครับ สามารถที่จะเข้าไปพูดคุยใน File Not Found Family เดี๋ยวยังไงพี่แฮมไปอยู่ในนั้นครับ แล้วก็จะแชร์เรื่องราวต่างๆ หรือว่าไปพูดคุยกับเพื่อนๆได้ในกลุ่มนั้นยังไงเข้ามากันเยอะๆนะครับ สุดท้ายดูแลตัวเองดีๆ ไม่ว่าจะเป็นร่างกายหรือจิตใจ แล้วเจอกันใหม่วันอังคารหน้านะครับ สำหรับวันนี้พี่แฮมลาไปก่อน สวัสดีครับ พบกับเรื่องราวที่คุณอาจจะหาไม่เจอ แต่เราเจอใน File Not Found Podcast